อ๋อ บาเบอร์
โอ้มีลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ย
ลงโดยบาร์เบอร์ค่ะ ตรงที่เดิมน้ำมันท่วมค่ะก็เลยต้องมาใช้ ใช่
เนี่ย
ตัดผมเสร็จก็ชวนลูกค้าลง อาบน้ำ
ไปกี่หัวแล้ววันนี้
ทั้งหมดก็
โอ้มีสลิปบัญชีเรียบร้อย
16 คนค่ะ
ไปไหนหัวแล้ว
โอ้โห ไปตั้ง16 คนแล้ว
วันนี้น้อย
เฮ้ยบุญนะ ไม่มาตามชีวิตไปแจกมาจับไปได้ก็มาเป็น โดนตัดเหรอ
เสร็จไปแล้วพูดเลย
แก ช่วยตลอดนะคะ
อ๋อเลย
เอามาเขาบอกคุณจะมาเพิ่มให้อีกค่ะ
นั่น
อ๋อเป็น
เฮ้ยเขาก็ฉลาดเหมือนกันนะเว้ย
เอาไปเล่นแจกอะไร
ไม่ลำตาลชีวิตไม่แจกหรือเปล่า
เขาแจกรถงานชีวิตกับ
ได้น้ำมา
อะไรนะ
เปิดบุญนิยม
ค่ะเปิดโลกบุญนิยมแจกของเล่นค่ะ
มาแสดงเป็นพันแบบ
เขามาเพิ่มอีก200เก้ามันจะมีอยู่หลายร้อย
เก่งเลยเก่ง
แจก ให้ท่านจับเป็นชุดให้ท่านดินทอง มารับกับท่านดินทองทั้งข้าวทั้งอะไรโอ้ย ท่านก็นั่งจนจบงานน่ะนะแขกผู้ใหญ่ก็จะให้ท่านดินทองมารับกับท่านดินทอง
อ้าว เชื่อมโยงละ เราเกิด connection กันละ
อ๋อมีของดีเว้ย
คุณนะ โอ้ยมีแต่นี่ละ เดี๋ยวนี้เขานิยมพัดลมกัน งานศพทีไรแล้วโอ้ยมีแต่พัดลมเต็มบ้านเว้ย
ท่านคะ ได้มันโบราณมาฝากอาหารในอนาคตอยู่บนหลังคานะคะ มันโบราณแบบ
อยู่หลังคาอยู่หลังคา
อันนี้เอามาปลูกอยู่บนหลังคายาวแบบเป็นเมตรเลยนะคะ
อะไรนะ
แล้วรสชาติมันดีมาก
อะไรเอาไปปลูกรอัด
ม นเสา มันเสากับมันยังกันเลย
อ๋อมันเสาที่ไวพลังมี
เสากับมันหนามครับ
ไม่มันหนามมันหนามอยู่โอ้โหรสชาติอย่างนี้เลย
มันเสานี่ยาวเลย
มันมีมันสามชนิดกับมันโบราณ
เอ้ยถวายพ่อครูมาเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้ต้อมซื้อเสื้อให้
โอ้โห
ขึ้นไปครับไปเชิญไปชั้นสี่ดิจะมาให้ทำไมตอนนี้เรา
อะไรไม่เป็นไร ไว้แถวนี้แหละไว้แถวนี้
ถ้าเราไปขึ้นชั้นสามแล้วลูกก็ผู้ใดให้ใครจะเอาก็เอาไป
เฮ้ยขอไม่ได้เลยขอไปชั้นสี่บ้างดิพัดลมอ่ะ โอ้นะปีดาแล้วนี่ปีดา
พูดนะ
สุนันทา เกียรสุวรรณ
งานศพทีเดี๋ยวนี้มีแต่พัดลมกันเต็มเลย
จักรยานก็มี
ไอ้เฟอโคราชบ่เนี่ย
นะครับ
เฟอโคราชบ่เนี่ย
ใช่ครับ
เฟอโคราช
นี่ดูอันนี้ด้วยสวยดี
ยกโค
อย่างนี้ด้วยไหม
ขอเข้ามาครับ ขอเข้ามา ครับก็จะมาแต่ง
ของปีดาสุนันทาเกียรสุวรรณ ทำไมล่ะงานอาจารย์สมเกียรติแล้วเราขนมาทำไมอ่ะ
ป้าดีนาแล้วก็ทีมสื่อก็อยากได้ครับ
ว้าไปเอาของของเขามา
ไม่ของสีมา
สีมาดิงาน ของสมเกียรติเขา
โอ้ยมีตั้งหลายอัน
เขาให้อาจารย์สมเกียรติแล้วก็ทิ้งไว้ สีมาโศกครับ เขากดให้ก็เลยขอเข้ามามีพัดลมประมาณ10 กว่าตัว
สีมาบอกว่าไม่ต้องใช้เย็นอยู่แล้ว
มาเย็นอยู่แล้วอ่ะ
แต่ก็ดีนะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี่มีแต่พวงดีเสียของมาเปล่า
เบิ่งกับพวงดีกระหลายอยู่เบิ่ง
เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอะไรอะไรเป็นอะไรมั่งต้นไม้มั่ง จักรยานมั่งพัดลมมั่งหรือโน่นชั่วแต่ผ้าห่มแต่ก่อนนี้ก็ผ้าห่มเยอะ
ถ้าเป็นลุงจำลองแล้วก็เป็นแผ่น ไม่ได้อะไร
<laughs> ประหยัดที่สุด
คืนอีกต่างหาก เอาคืนอีกต่างหาก
คือไปซื้อมาเอาคืนอีก
เอาคืนดิ
<laughs> เสร็จแล้วมาเอาคืนไปอีก
โอ้สุดยอดเล้ย
โอ สุดยอดขี้เหนียวเลย
ไม่ใช่ ที่เหนียว
สูตรแกนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ
เหนียวไม่ก็ต้องพวงหลีดดิ
ขนาดพวกนี้ยังเหนียวเลย
ตายแล้วยังเหนียวอีก
สุดยอดเลย
ไปตัดผมหรือเปล่า
ว่าไงปลากระพง
นมัสการค่ะไปประชุมกับท่าน
เอาไปจุงครู
ค่ะ
สุดยอด
เขาก็บอกว่าปลาอะไรมีขา
วันนี้วันอะไรพฤหัส
ปลาอะไรมีสองขาปลากระพง
วันพฤหัสจะไม่เทศวันพฤหัสอ่ะ มืออื่นบุญก็เทศมืออื่น
นี่มันหลวงพ่อด่วน นี่ต้นออก
ตะกร้า
เดี๋ยวตรงข้างๆนี่มีอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ย ไหลเป็นวงไหลวงเนี่ย
สุขภาพด้วยค่ะ
โอ้ย กำลังดูมันอยู่เนี่ย เดินไปไหนเดี๋ยวร้อน
ร้อนวอนอย่างเดียวเลยร้อน
บ่ร้อนอย่างเดียว
โอ้ไปเบิ่งน้ำบ่
ร้อน
ไปดูไอ
ไปดูน้
ในเข้าไปข้างในแล้วไอ้โรงหล่อ มีอะไรเกิดขึ้นไหม
เขายังไม่ได้เอามามั้ง
เหลืองไม่หยุดออกชุดใหม่ให้
ดอกมันน้อยลงอ่ะ
หมดชุดเก่าแล้ว
ดอกมันน้อยลงเนี่ย แต่ก่อนดอกมันโตกันนี่เนี่ย
น้ำไม่ได้
ไม่ได้ได้ไง
มันมีน้ำเต็มบุ่ง
ฝนตกอยู่ น้ำก็ขึ้นออกอย่างไรดี
มันจุดแต่มันยางไปกินบ่ได้มันอยู่หมองเก่า
มีหลอด
เนี่ยน้อยดอกมันทำไมมันน้อยหน่อยหน่อย
ถามเดี๋ยว
โรย
เป็นยังไงตัวคือดอกน้อย
แต่ก่อนนี่มันดอกโตกันดีอ่ะ
ขี้เกียจออกหน้านี้
โอ้ยดอกใจหนึ่ง
ตอบว่าโอ้ยจะอยากไงก็ดอกทานตะวะทานตะเวนอยู่แล้วที่ว่า
ดอกง่ายๆก็ดอกเบี้ยที่
อันนี้มันดอกออกบุสุด
ออกไม่หยุดทุกวันทุกวินาที
โอ้ยดอกที่งดงามที่สุดมีดอกอะไรดอกเบี้ย งดงามจริงๆงอกงามทั้งงดงาม
นี่น้ำนี่ขึ้น เบิ่งคนทีน้ำ
ไม่ต้องการปุ๋ยงอกงามดอกเบี้ย ต้นอะไรไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็งอกงาม
นั่นดูในบุ่งขวามือ
นี่
ทำไมอ่ะ
รถแบ็คโฮเล็ก
พืชเขาจกจกจกจนมาถึงน่าจะถึงแถว
นั่นแหละขั้นแรกมือละ3,000
ต้ม โอ้ย
ตุ้งไม่รู้เรื่องเลย ถ้าผ่านไปได้แล้วไม่รู้เรื่อง เกลียด
โอ้โห
เหยียดไปเอเลย8 เซนยาแดง
สองหนุ่มสองหนุ่ม
โอ้ยพ่อกำลังตีกอล์ฟ
โอ้เนี่ยนะบักสมพอดีนะมันคือแดงคักใช่ไหมบักสมพอดี
ลง สีบุญคุณข้าว
ลงสีคุณข้าว
โอ้ยขนาดหลังเรานี่มีจีวรยังร้อนเลย เผา โอ้โหแดด ตามหลังมา เผาหลังมาโอ้โห
วิตามินแซ
ห่อนวาบวาบเลย
วันนี้วัน
ประหารต้องให้เทศออกมัน มือมันก็ให้เทศอ่ะ
ถามเด็กๆอยู่ไหม น่าจะอยู่ ไปทำ แผ่น
มีเด็กประถมเขากำลังคั่วกะปิอยู่
แถวไหน
ที่โรงครัวฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่าใช่
เด็กคั่วกะปิ
เล็กน้อย
คืนนี้
โอ้โหขนาดหลังมีผ้าครองมันยังเผาตามหลังเลยว่ะ โอ้
เขาเรียกว่าชาร์จ
ฮ้อนขนาดเลยเว้ย โอ้โห แดดเมืองไทย โอ้ย ฝรั่งมันทนได้ยังไง
ฝรั่งชอบ
โอ้เขามียา เขาทาน้ำยา
ฝรั่งชอบมากเลย
ก็ไม่ได้ตากเฉยๆค่ะทา ซันบล็อก
นั่งกิน ไม่รู้ว่าจะบอก
ป้าหมูกำลังกินข้าวเหรอ
โอ้ทำอะไรจ๊ะ
แซ่บพอแหละ นะ
กลับได้ค่ะขอกลับหน่อยค่ะ
แซ่บ ฮ้อน
เอ
ร้อนร้อน
้ยมันฮ้อน โอ้ย หลบแดดตะก่อน
โอ้น้ำมันไม่ลงเท่าไหร่เลย
โอ้เป็นสีเหลืองไปหมดแล้ว
น้ำเน่าจนมีกลิ่นเลย
เอ๊ะเจ้านุ่นมาแล้วไปไหน
โอ้ยมันจะกลับบ้านแล้ว
โอ้หลายวันแล้วค่ะ
นะ
หลายวันแล้ว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับไปแล้วเหรอ
มันจะอยู่มันอยู่บ่ได้เงินมันจะอยู่อย่างเว้ย
ไปทำรายการ
ผ้าสีเหลืองหรือว่าทองหล่อมาเนี่ย
ฮัลโหล
สี เหลือง
กลับไปแล้วเหรอคะ
นี่ไงดอกอันนั้นน่ะไอ้บัวตอง
โอ้แวะมา
บัวตองนั่นเนี่ยเดี๋ยวน้ำขึ้นเดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อ
อ๋อแต่ทุกชิ้นมาอยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อยังจอดหมดแล้วนั่นน่ะมีห้อยจอดอยู่นั่นน่ะ
ทานเที่ยวรวงข้าวสร้อยคอประดับแล้วก็แขน เอ๊ะกำไรแขนเนาะใช่ไหม
นั่นน่ะสามทอนนั่นน่ะ
นอกนั้นมาหมดแล้วค่ะจะไปประกอบที่เรือนบวร ใส่ผ้ากระดกข้างหลัง
กางเกงยังขาดอยู่นะขาก็ยังขาดอยู่นั่นน่ะ
หางก็คงยาวเนาะ
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ ทองเหรอ อ๋อทองเว้ย โอ้
มาอีกทีเมื่อไหร่นะเนี่ย
ทอง
ตัวใดตัวนี้4 ล้านอยู่บ่ละเนี่ย
นี่เป็นทองเหลืองแล้วเหรอครับเนี่ย
ทองเหลือง
หัวโขกดู
เคาะดูดิ
ว้าว หัวโขกดู
เฉพาะคาทองจะเป็นล้านนะมั้งนั่น
หลายล้าน ค่าทองก็หลายล้าน
ขารออีก
ไปทำที่
โอ้ยเนี่ย
เรือนบวรเนาะ
ที่ออกเชื่อมกันอีกโอ้ยจอดกันเอา
ยังตาบยังบ่ตาบตาบยังบ่แล้ว
จะจอด
อันนั้นก็ทองแล้วเหรอฮะ
กลัวเขาไม่กลับมาเนาะ
อันนั้นโหอาปาก
อ๋อ
เห็นลิ้นไก่ไหม
หาบิดาเป็นเดือน
บ่เฮ็ดเป็นไอ้ลูกไอ้นั้นเอาลูกแก้วมาใส่อ่ะ
แล้วเอาไฟส่อง
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ถืออะไรอ่ะ
ซื้อเคี่ยวกระลวงข้าว
มาอีกที22ค่ะ
92 บนนั้นต้นเข่าเพิ่น
จะมีสร้อยยาวเขาบอกสร้อยสวย
ต้นเข่ามันยังคือบ่มีปองอ่ะคือบ่มีปองมันต้องมีปองติมันจะยังไม่ใช่ปีได้ยังไง
น้องบอกว่าสร้อยสวยมาก
ฮะ บ่เฮ็ดปองใส่มันสิเป่าปีได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่พระอภัยมณีนะ หนุมานคนละเรื่อง
โอ
เขาบอกยังต้องใส่
้ละมานโหละมาน
เหล็กดามในจุดในรายละเอียดอีกซึ่งจะไปทำที่เฮือนบวรค่ะ
โอ้โห
หางยาวเลยว่างั้น
ไปที่บวรเดี๋ยวยกมาติดที่เรือมันก็อีกไกลทำไมไม่เอาไปเรือเลยเอา
ไปที่บวรก็เรือนั่นแหละ
ไงเรือที่ไหนเราบวร
ไม่มัน
เรือตกใต้ดินไง
อ้าวนี่ไม่ใช่ตรงนั้นเหรอคะ
นี่หูน็อตได้นี่ใส่น็อตได้นี่
เฮ้ย เนี่ยมัน
อ๋อ
ใต้ดิน
ถ้างั้นก็ไปที่โคก
แรงแล้วอ่ะ
นี่พวกใต้ดิน
ใต้ดินนั่นแหละ
นี่น็อตได้นี่
โคกใต้ดิน
น็อต
อ้าวถ้างั้นแสดงว่าเรือ
เอาน็อตมาอย่างนี้
เก้าวางเขาเสร็จแล้วบอกค่ะ
ยัง มันอยู่คนละชิ้น ไอ้นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรือหรอก
เขาต้องไปขึ้นตรงหัวเรือไปทำที่หัวเรือ
มันอยู่หัวเรือนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ไปเอาสายไป ถ้าไปติดเรือเรือก็เงืองนั่นเอง
อ๋อ
หนักอะไรดี
ต้อง มันงั้นก็ต้องกำหนดจุด
มันจะต้องมีที่ท่านมันของมันอยู่กับพื้นเลยต้องทำเข็มให้มันอยู่
งั้นก็ต้องกำหนดจุดที่แน่นอน
ใช่หัวเรือนั่นแหละมันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
หัวเรืออยู่ฝั่งไหนคะ
อ้าว ยังไม่ได้ดีดอีก3 เมตรนะคะท่าน
ใช่
มันต้องรอดีดก่อนบอก
เอาไปก่อนได้ยังไงยังไงก็จอดดูได้
ท่านแสงอินเคยได้ยิน เขาต้องประกอบนะ
มันสูงกว่าหัวเรือแน่นอน
ตัวที่
บ่ต่ำกว่า 4 เมตรได้นี่
เกลือ ที่เขา น้ำเกลือกับ เขาเอาใส่กับน้ำอ่ะแล้วเขายิง อะไรเข้าไปอ่ะ
อะไรยิงอะไรเข้าไป
ยิงคลื่นนะคะแล้วคนที่ทำมันเนี้ยเขาได้รางวัลโนเบล
เออ อ๋อไม่เคยได้ยิน
เคยได้ยินไหมคะแล้วตัวเนี้ยค่ะ สมมุติว่า ยังไม่ต้องเอาสเต็มเซลล์ดีกว่าสเต็มเซลล์อีก แล้วมันสามารถเข้าไป ในร่างกายเราแล้วมันไปปลุก ไมโตคอนเดรียให้ลุกขึ้นมา หลังจากที่ไมโตคอนเดรียมัน
ต่อสู้
25 ปีมันก็ ฝ่อไปแล้วมันก็ไม่ลุกขึ้นมาต่อ ผลิตเซลล์ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันส่งรายละเอียดให้ท่านได้ไหมคะ
ไม่เคยได้ยิน ได้
และให้ท่านหาเอาใน End State แล้วเขารักษาทุกอย่างละ แล้วเขา ใกล้จะตายละแล้วเขามาเจอตัวเนี้ยค่ะ
ก็เลยตายเลย
แล้วเขาลุกขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้เขาหายแล้วค่ะท่าน
อ๋อ ตายแล้ว
ดิฉันส่งรายละเอียดให้ท่านดูและท่านลอง
ได้ได้
search เอา นะคะ
ถามอาจารย์ปูไม่รู้ถามอะไรถามอาจารย์ปูให้หมด
ปูนบอกหมดแล้ว
เนี่ยค่ะอ๋อ ดิฉันได้ยินเป็นอาจารย์ปูคนไหน
อาจารย์ Google โอ้ยโอ้
อืม
โหดี
ปูแก่แล้วค่ะ
อาจารย์ Google ไงไม่รู้ว่าถามอาจารย์ Google
ค่ะดิฉันส่งรายละเอียดให้ท่านท่านลองศึกษาดูนะคะแล้วตอนนี้มันเข้ามาในเมืองไทยแล้ว
ได้
แต่มันไม่มีตัวยาอะไรเลยมันเป็นแค่เพียงน้ำกับเกลือ
น้ำกับเกลือ
ที่ เขาใช้ยิงอะไรไม่รู้ค่ะ
ก็เอารายละเอียดเอานั้นมาสิโอ้ยส่งมา
ค่ะ
ยิงอะไรไม่รู้
ให้ท่านหาเอาดูนะคะ
ยิงไฮโดรเจน
แล้วมันเข้ามาในเมืองไทยและดิฉันเคยเจอคนที่เป็นลิมโฟมา
ยิงกับผู้หญิงที่ผู้หญิงยิงเรือ
ไม่ใช่ค่ะ
ผู้ชายยิงอะไร
มันยิงเข้าไปในไมโตคอน
ผู้ชายเรื่องพายเรือ
ยิงกระท
ก็ยิงก็ไม่รู้ผู้หญิงผู้หญิงก็ยิงเรือ
มันไปปลุกไมโตคอนเดรียให้ลุกขึ้นมาเลย
ผู้ชายต้องพายเรือ
ผู้ชายต้องพายเรือผู้หญิงก็ยิงเรือ
ไม่ต้องใช้สเต็มเซลล์ดีกว่าสเต็มเซลล์อีก
อันนี้เหรอสตังเซล
เอาเลยมา ไหนดีอะไรแสบซอยใส่
แซ่บไม่ใส่ บัวน้อยอันนี้บัวน้อยนี่บัวใหญ่ บัวหลวงนะฮะ
นี่บัวแบ่บัวกี่แบ่
ดิฉันส่งไปให้ท่านบินไทยละกันเพราะว่าดิฉัน
อ๋อมีไลน์ท่านเหรอส่งไปได้
มีไลน์กับท่านบินไทยเจ้าค่ะ
อ๋อได้ได้
บัวกี่แบ่
บัวขี้แบ
กี่แบ่
ขี้แบด้วย
เนี่ยไอ้บัวกี่แบ่บัวน้อย
รู้จักแล้วคนสมัยรู้จักแบ้เลย
ไอ้นี่บัวหลวงไอ้นี่บัวหลวงไอ้บัวกี่แบ่
นะ
รู้จักเฉยเลย
แบ้ แบ้ รู้จัก
อันนั้นมันหมีในแบร์
ไม่จิตแบ้นี่แหละ แบ้แบ้ แพะไง
แพะ
แพะนี่แหละแบ้
แบร์แปลว่าหมีไม่ใช่เหรอ
ไม่แพะนี่แหละอีสานเรียกว่าแบ้พวกแบ้
อ๋อ
ทำไมภาษาเดียวกับจีนเลยจีนก็แม่
เออ
นะอีสานเนี่ยเรียกแพะนี่เขาเรียกแบ้
จีนก็แม่เหรอ เออ
เบ้
แบ้
มันต้องถามมันนั่นถามอาจารย์ไม่หอมถึงจะรู้อ่ะ
คนละอย่างกับภาษาอังกฤษนะแบร์เนี่ย
แบ้
รถวิ่งไปถึงที่บู
โอ้ยตายเกลี้ยงเลย
สำเนียง
<laughs> เหลือไม่เหลืออยู่ต้นเดียวเว้ย
น้ำตาลไม่หยุดแล้ว
ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ รถวิ่งไปได้แล้ว
ไม่ได้รถวิ่งไปได้ที่ไหน
อ้าวลุยเป็นรถโย่งได้อยู่
จอดดิ ย้อนรถแมคโครอันนั้นรถไอ้พวกเล็กไปตรงโน้นไปยกยังไง
อ๋อรถไอ้พกลิฟต์ไปยกอะไรไม่รู้
ยกเรือเข้าน้ำลงน้ำแล้วบอก
อ้าวพันเตดินไทยหายไปไหน
อ๋อท่านอยู่
อ๋อ อ๋อคุยคุณแล้วบอกอยู่
รถมหาวิทยาลัย
กาตรง อากาตรง
เอ็มนี่คนทุกคน
อยู่ชั้นสี่ไง
อากาตรงฮะ กาตรงไง
โตเอ้ยกล้าตรง
ก็ตรงมายกท่อค่ะเดี๋ยวท่านจะปลูกกระเบื้องตรงที่ลานกลาง
นิวฮอลแลนด์
โอ้แบตเตอรี่ใหม่ เยี่ยมเลยทีนี้
นั่นแหละถ้าอยู่ข้างนอกไม่เหลือหรอก
แกไป
ตอนคืน
คุณวิรัตรู้ไหมเนี่ยบ้านถูกน้ำท่วมเนี่ย
โอ้ยไม่สนใจแล้วบ้าน
โอ้ย
เขาแบบสบายมากไม่ห่วงเลย บ้านฉัน อีกน้อยเดียวจะถึง
ไม่รอดเลยตัวนี้ก็ไปเด็ดเอง ไอ้ต้อยเลย
นู่นขนาดนี้ยังตายเลยไปเนี่ย
อย่าค่ะ
ตายไปโอ้โห
ฮะไม่ตายนะครับแปลก
นี
หัว่จิงไข่
นี่นะ แปลกนะเนี่ยไม่ตาย
มัน
หัวจิงไข่
อาจจะไม่ตายนะคะ
หัวจิงไข่
อ้าวหัวตีใครจริงๆด้วยตายตายเรียบนึกว่าแฝก
ตัดปลายมันออกน่า
เจอน้ำก็ไม่รอดเหมือนกัน
นี่ผักบุ้งนี่บัวตายนี่ผักบุ้ง
เออผักบุ้งใหญ่
ลงฝรั่ง
ชอบน้ำ
บัวตายนะ
ต้นจานตายแล้วแต่ว่าโอ้ที่ท่าน ภาพถูก
จานยังอยู่
โอ้ยไปไม่ได้แล้วถอยหลัง กลับหลัง หัน โอ้ยไม่ได้เรื่องนะ
ฟ้าสวยมาก
เท่าไหร่ถึง500 เมตรได้ยัง
แดดเป็นแดดเลย
ถึง500ยังกลับไปถึงกิโลหนึ่งไปนอนต่อ
ต้องมีคำว่าปฏิบัติแล้วค่ะ
600อ๋อได้กิโลกว่า
โอ้ยกล้วยน้ำจะครึ่งต้นแล้วยังไม่ตายเลย
โมแซน โมแซน
มันเรือจากลำแล้วมันเรือทำซ้ำเก่า
เฮ้ยไม่เรือซ้ำเก่าหรอก ผู้ใดเขาลอยไป
ก็เหลือทำเก่า
เขาก็ลอยไปแน่แล้วเว้ย โอ้โหเราเนี่ยทิ้งขว้าง
เราไม่มีในทะเบียน
ทิ้งขว้าง คนก็ลอยไปขูดขูดเอา ลอยไปก็ขูดเป็นของตัวเอง รถมันเข้าบ้านไม่ได้จอดตรงนี้
น้ำมัน
<laughs> รถเข้าบ้านไม่ได้ กินข้าวพอให้ มันเลี้ยงลำไส้ เลี้ยงแล้วขึ้นไปนอนต่อ
โอ้แว่นเปลี่ยนเป็นสีเข้มเลย
มันถูกแสงปั๊บก็ดำจี้เลย
มีเคมีบางอย่าง Chemical reaction
เป็นไหนอะคนโบราณอะคนโบราณอยู่เปล่า
เทคโนโลยีใหม่ ยาย ยายเพียรบุญ เปิดน้ำให้ต้นไม้เหรอ ต้องเป็นคนโบราณค่ะ ท่านต้องได้เป็นคนโบราณ
นี่รอดซุ่มเลย
เยี่ยมเลยนะคะ
อย่าเลย
โอ้โหข้างในอุดมสมบูรณ์
นี่ไงเขาบอกว่าเนี่ย ดาบ
โอ้รอบเลย ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
แดดแซ่บเลย
โอ้ฝักข้าว ฝักข้าวนี่เหลืองหอยๆอยู่นี่
งาม
โอ้ยดูดิเนี่ย ต้นมอน
ใบหม่อน
ใบมันใหญ่เบิด
นี่ทำเป็นซุ้มนะคะเก็บยาก
ต้นดูดิมันใบมันโอ้โห เกือบเท่าใบสักแล้ว
นี่ปานบุญไปไหนคะ กำลังจะไปไหนคะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
ไปที่ชอบ ไปหาเพื่อนแคะขนมครก
โอ้
ตอนเย็นไปหาคุณลินอุลาอาจจะพรุ่งนี้อ๋อ แต่มะพร้าวมาแล้วลูกสาว
หาพักพวกแค่ขนมครก
โอ้กระเจี๊ยบมันท้าทายมากเลยนะนี่
เหมาะสมพอดี
สวย แข็งแรง
รถแบ็คโฮหนึ่งคันเนี่ยทำงานเท่ากับคนไม่รู้กี่คนนะเนี่ยถ้าเอาคนมาขึ้นเนี่ยสงสัยต้องใช้
เดี๋ยวมันจะง่ายน้ำขึ้นสูงจกก็ขึ้นมาปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดสบาย
คนต้องใช้สัก50 คน
ไม่งั้นมันไม่ไหวแล้ว เอาขึ้นไม่ไหว
มัน มีลากด้วยนะ
หมดเลยเหลืองไม่หยุดเนี่ยหมดเลยดับแนวเลย ดับดิ้นจิ้มแนวเลยอ่ะ
ไปหามาเสียบไหม หามาเสียบไหม ฮึม ฮึม ฮึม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  ฮึม ไฟ
โอ้ยอันนั้นแล้วม่วงแล้ว
ไม่โดนน้ำค่ะ
ม่วงแล้วม่วงแล้ว
ก็ตาย
เลยเพียงไปนั้นเป็นม่วง ชมพู
จะมองเห็น ก็เป็นพ่อครูแล้วนะ
ไม่เห็นหรอกแค่ สายตาวิสัยทัศน์แบบประมาณสัก
เห็นลางๆพี่กรณ์พ่อครูจะผ่านแล้ว
1 เมตร วิสัยทัศน์ประมาณ1 เมตร
ตรงนั้นแหละไม่ต้องหลบ
เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ
<laughs> เจอไหมเนี่ย
เดี๋ยวเห็นบอก
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นเลยโอ้ย
เห็นลางๆครับท่าน
เห็นลางๆเลย
เรื่องเราฝันไป มาถึงที่เรามั่งเหอะ เหมือนอะไรเรามากระแสนเว้ย เรามากระแสนกลัวทำไมหมื่น
เห็นบอกน้องนะบอกว่าจะมาบุญ100,000เอาไปแล้วบอก